นะครับ สวัสดีทุกท่านเด้อนะครับ อยู่ที่วัดป่าหนองหลวง ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่ะ ท่านใดที่มาแล้วก็อย่าลืมนะครับ อ่ะ ทักทายให้กำลังใจกันด้วยเด้อนะครับเนาะ สาธุ สาธุ ทักทายให้กำลังใจกันด้วย FC ทุกคนทุกท่านนะครับ อ่ะ หลวงปู่วัดป่าหนองหลวงเป็นองค์ที่ขึ้นเรือสุพรรณหงส์นะครับ สวยงามมากนะครับ หลวงปู่สีทอง สวยงามจริงๆ นะครับ สาธุ สาธุ เดี๋ยวแอดมาที่นี่เพื่อที่จะมาย้ำตัวเลขนะครับ ย้ำตัวเลขที่นี่ เพราะว่าเป็นหลวงปู่ที่เกิดอภินิหารขึ้นด้วยการ เขาเรียกอะไรนะ หลวงปู่อยากขึ้นเรือสุพรรณหงส์นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่หลวงปู่ได้นั่งเรือสุพรรณหงส์องค์นี้นะครับ องค์สีทองนะครับ เป็นองค์ที่เขาเรียกว่าทำช่างยุทธนะครับ ปั้นแบบใช้สมาธิใช้ปัญญา แล้วก็อัญเชิญแม่ธรณีนะครับ เพื่อจะปั้นรูปหลวงปู่นะครับ วันนี้ได้เปิดก่อนที่จะนั่นขออนุญาตเปิดถวายนมถวายเครื่องดื่มหลวงปู่ก่อนนะครับ FC นะครับ เดี๋ยวถวายนมกับถวายเครื่องดื่มหลวงปู่ ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะ ก็กดสาธุด้วยเด้อนะครับ ว่าก่อนเลขออกนะ กดสาธุบอกหลวงปู่ก่อนนะครับเนาะ กดสาธุด้วยนะครับเนาะ กล้องไม่ค่อยชัด มัวๆ นิดนึงนะครับ ขออภัยดีเด้อนะครับ อ่ะ สาธุ สาธุ เมื่อกี้นี้ก็มาจากกระท่อมสูงนะครับ <laughs> แอดก็มาจากกระท่อมสูงนะครับ ยังเหลือกระท่อมละสังขารที่ยังไม่ได้ไปโค้งสุดท้ายนะครับ ต้องเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับ อาจจะได้ไปนะครับ ตอนนี้ก็มาที่กระท่อมที่นี่ก่อนนะครับ มารอน้องมีเซนนะ น้องแอนฟิลนะครับ เห็นว่าจะมาจากวัดไพรนะครับ จะมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวพอดีเลย กำลังรออยู่พอดีเลยนะครับ สาธุ สาธุ อ่ะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตถวายเครื่องดื่มหลวงปู่เพื่อได้เลขสวยๆ งามๆ นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง สาธุบารมีหลวงปู่ปกปักรักษา อ่ะ เดี๋ยวถวายนมหลวงปู่แล้วก็ถวายเครื่องดื่ม ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวจะถวายเครื่องดื่มเพื่อ FC หา <laughs> หาทุนนะครับ หาทุนเลขใหญ่นะครับ วันนี้ก็เปิดให้ก่อนนะครับเผื่อหลวงปู่ให้นะครับ องค์สีทององค์สวยมากนะครับเผื่อหลวงปู่ให้วันนี้ก่อนนะครับ แล้วเผื่อมีทุนต่อ สาธุ หลวงปู่ถวายบนนี้เลยอ่ะ ถวายนมหลวง เปิดถวายหลวงปู่ เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วอ่ะถวายแล้วไปจับทางกันเป็นให้หลวงปู่สาธุสาธุเด้อ ส่วนฝาลูกขอ <laughs> ส่วนฝาลูกขอนะหลวงปู่นะ ให้ FC ได้โชคได้ลาภด้วยหลวงปู่ โอ้โหเลขนะไม่อยากจะคุยเลยว่าเลขสวยขนาดไหนนะครับ นะ เอาเปิดเลยนะครับ FC นะครับ โชว์แล้วนะครับ468นะครับเลขวันนี้468นะครับ468นะครับ FC 468โอ้ ชัดไหมเดี๋ยวแอดคอ ทาง YouTube ชัดมาก468นะครับ468นะทางเพจ ไหนล่ะ468นะครับ กล้องไม่ค่อยชัด ในทางเพจอันนี้ถ่ายทอดสดพร้อมๆกันเลยนะครับ FC ไปติดตามเลยเด้อนะครับเนาะ มีเพจ YouTube ขุมทรัพย์พญานาคและก็ เพจขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็อีสานนิวนะครับติดตามด้วยหลายๆช่องนะครับ ติดตามให้ด้วยนะครับ FC นะครับ หลายช่องนะครับถ่ายทอดสดพร้อมกัน3ช่องเลย นะครับ478ครับ478เดี๋ยวแอดจะมา คุยเรื่องเลขที่นี่ด้วยที่น่าจับตามองนะครับ47เมื่อกี้เลขนะโอ้468นะครับพูดผิดนะขออภัยเด้อ468 468นะครับ468เลขเรือวันนั้นก็4 4 4 7 478นะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยเด้อนะครับเนาะเลขเรือเอส จดไว้ในสมุดหนึ่งเลยครับ เลขเรือน่าจะ478เหมือนกันนะครับ478เลขเรือ นะครับ แล้วก็ ความยาวของเรืออย่าลืมนะครับความยาวของเรือก็14เมตรนะครับเนาะ14 เมตร14 เมตรแล้วก็ วันที่แห่หลวงปู่ก็คือ24ที่นี่นะครับหลวงปู่ขึ้นเรือ24เอานี่แค่นี้ก่อนจะมีเลขบรรทัดเลขอะไรแล้วค่อยดูกันแต่โชคก็จัด FC นะครับ ทุกคนทุกท่านนะ แอดให้ดูเลขนะครับ เลขเปิดเมื่อสักครู่นี้ 468 นะครับ เลขเปิดเมื่อสักครู่นี้ 468 เด้อนะครับ 468 นะครับ 468 นะครับ 468 นี้เป็นเลขเปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับ 468 แล้วก็เลขเรือเนี่ย 478 หรือเปล่า แอดไม่แน่ใจ เลขเรือ ทะเบียนเรือหรือไม่เลขเรือนะครับ 478 ที่อัญเชิญหลวงปู่สรวงขึ้น แอดยังมาย้ำนะครับ 7 กับ 1 ตัวเดียวกันเด้อนะครับ FC 8 กับ 3 ตัวเดียวกันได้เด้อนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเลขก็มีอยู่ประมาณนี้ แอดคิดว่าไม่น่าจะพลาดนะ <laughs> 14 ก็คือความยาวของเรือนะครับ 14 1474 นะครับ ก็เลขก็สวยนะ แล้วก็วันที่ 24 24 นี่เป็นวันอัญเชิญหลวงปู่มาที่นี่และขึ้นเรือครั้งแรก ครั้งแรกที่หลวงปู่สรวงขึ้นเรือสุพรรณหงส์เป็นครั้งแรกนะ FC ครั้งแรกเลยนะ จำครั้งแรก 24 นะครับ ถ้าเป็นเลขของ 24 ล่าง แล้วก็ 478 บนก็จบเลยนะครับ งานนี้ <laughs> งานนี้คือเป็นแนวทางเด้อนะครับ ที่แอดมาคุยให้ FC ฟังก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อยู่ที่วัดป่าหนองหลวง ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์นะ ใครที่ยังไม่กดสาธุ กดสาธุเด้อ แอดเอามาถ่ายทำให้ FC เพื่อให้ FC ได้กดสาธุเด้อวันนี้นะครับ วันนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ที่มีจิตเมตตาแล้วก็ดลบันดาลทั้งๆ ที่งานที่นี่ไม่ได้จัดใหญ่ แต่หลวงปู่สามารถดึงดูดเรือสุพรรณหงส์ได้ขึ้นโดยปาฏิหาริย์ของหลวงปู่นะครับ โดยปาฏิหาริย์ของหลวงปู่เกิดขึ้นเองนะครับ โดยอยู่ๆ เรือก็มาอัญเชิญหลวงปู่นะครับ เป็นปาฏิหาริย์หลวงปู่เป็นครั้งแรกนะครับ ที่หลวงปู่สรวงได้ขึ้นแห่เรือสุพรรณหงส์เข้ามาขึ้นที่กระท่อมวัดป่าหนองหลวงนะครับ ท่านใดที่อยู่แถวนี้นะครับ ก็มาได้นะครับ ก็มาไหว้ แต่มี FC ที่จุดไว้ไม่แน่ใจว่าวันนั้นหรือเปล่านะครับ ที่จุดไว้ในกระถางธูป ก็เป็นเลข 45 457 หรือเปล่า แต่เห็นอยู่ 45 นะครับ เลขจุดวันนั้นไม่รู้เลขอะไรนะครับ ฝากแชร์ด้วยเด้อนะ แต่คอมเมนต์แอดไม่เห็นนะ ใครกดสาธุเรื่อยๆ เด้อนะครับ คอมเมนต์จะได้ขึ้น กดสาธุให้แอดหน่อยนะครับ กดสาธุหน่อยนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดสาธุเลยจ้ะนะ กดสาธุและกดแชร์ให้เปิดการมองเห็นนะครับ แชร์แล้วก็กดสาธุนะครับ นะครับ ท่านอาจารย์นะครับ ท่านอาจารย์ไกรวุฒิอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ฝากความคิดถึงสวัสดีเด้อนะครับ ท่านอาจารย์ไกรวุฒินะครับ อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ทำงานอยู่ต่างประเทศนะ ขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวทิศพันธ์ก็จะได้ไป <laughs> สาธุ สาธุด้วยนะครับเนาะ สาธุ สาธุนะ ที่ติดตามนะครับ ก็ถ้าไม่มั่นใจก็ย้อนดูคลิปวันนั้นเลยเด้อนะครับ ที่หลวงปู่ท่านนั่งเรือสุพรรณหงส์ครั้งแรกนะครับ เราติดตามดูให้ดีนะครับ อยากให้ FC จับตามองดูให้ดีนะครับ เพราะว่าตามแล้วนะหลวงปู่นั่งแต่รถนะครับ แต่นี้หลวงปู่นั่งเรือสุพรรณหงส์เป็นเรือที่ไม่ใช่ธรรมดา ก็ต้องจับตามองดูให้ดีนะครับ เพราะเป็นครั้งแรกจริงๆนะครับ เป็นครั้งแรกจริงๆที่หลวงปู่นั่งเรือสุพรรณหงส์นะครับ ครั้งแรกก็เลยอยากให้ FC จับตามองดูให้ดีด้วยนะครับนะ ไม่แน่ใจว่าหลวงปู่จะให้ลูกหลานหรือเปล่านะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็วันที่ 12 สิงหาคมนะครับ ก็จะอัญเชิญนะครับ ก็จะมีองค์พุทธเมตตานะครับ พระประธานองค์ใหญ่นะครับ พุทธเมตตา องค์ประธานองค์ใหญ่ก็จะเจ้าภาพนะครับ หลวงพี่เฮียนุยนะครับ ที่ร่วมกับคณะเจ้าภาพนะครับ มาเอารูปพุทธเมตตามาที่นี่อีกองค์หนึ่งนะครับเนาะ วันที่ 12 สิงหาคมนะครับ ก็เป็นวันแม่ด้วยนะครับ ก็เชิญชวน FC ทุกคนทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะครับ มาไหว้หลวงปู่สรวง แล้วก็มาไหว้องค์พระพุทธเมตตานะครับ องค์ใหญ่สวยงามมาก เป็นสีทองนะครับ มาไว้ที่นี่อีกองค์หนึ่งนะครับ หลวงปู่มาแล้วทุกอย่างก็จะมาตามเรื่อยๆเนาะ มาตามเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ดีก็จะเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นเทวดา เทพเทวดาท่านจะดึงดูดสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ดึงศรัทธาญาติโยมนะครับนะ ศรัทธา FC ที่สายบุญนะครับ ก็จะมาเจอกัน สายบุญต่อสายบุญก็มาเจอกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็พลังบุญก็จะเป็นบารมี จาก 1 เป็น 2 จาก 2 เป็น 4 จาก 4 ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ